ดวงความรักชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ หลายหลายท่านมีปัญหากับคนรัก รอคอยความหวังว่าแสงสว่างจะวาบ รอความหวังว่าเขาจะติดต่อกลับมา หลายหลายท่านนอนร้องไห้โอดโอยอยู่คนเดียว ฮะ ต้องบอกว่าความรักของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆว่ากันต่อไปแต่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนในเรื่องของความรัก ชาวราศีมิถุนก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่มิถุนายน จนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ราคาที่ราคาเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมิถุนต้องบอกว่าให้ระวังมากๆในเรื่องของ คำพูด ให้ระวังมากๆในเรื่องของความคิดไพ่ตึกถล่มหมายความว่าอาจจะมีการแตกอาจจะมีการแยกอาจจะมีการย้าย แล้วหลายๆท่านก็ต้องบอกว่าอาจจะพึ่งแยกย้ายกันแล้วนี่ก็ได้ต้องว่าแบบนี้ แต่ในการแยกการย้ายในครั้งนี้อาจจะต้องบอกว่ายังมีการรอคอยอยู่ ที่ทำไปก็เพราะอารมณ์ที่ทำไปก็เพราะถูกกดดัน ต้องบอกว่าชาวราศีมิถุนเป็นคนที่เขาเรียกว่าพลาดความรักค่อนข้างบ่อยถูกหลอกในเรื่องของความรักทำดียังไงก็แล้วแต่คนรักไม่เห็นความดี อ่ะเดี๋ยวอาจารย์มีเรื่องดีๆจะบอกพวกเรา ในช่วงนี้มีหลายๆท่านไลน์มาหาอาจารย์ อาจารย์ครับ อาจารย์ขา หนูกำลังจะขึ้นบ้านใหม่ตอนนี้หนูซื้อบ้านใหม่แล้วหนูกำลังจะย้ายคอนโดไปอยู่กับผัวที่เป็นคนญี่ปุ่นหนูกำลังจะซื้อบ้านใหม่ไปอยู่กับไอ้คาเมลอนแต่หนูไม่รู้เลยว่าทิศทางที่มันเป็นมหามงคลทิศมงคล ของหนูมันคืออะไร เอาเป็นว่าท่านใดที่อยากจะรู้ว่าทิศมงคลทิศมหามงคลของตัวเองควรจะเป็นทิศไหน แต่ละคนมีตำแหน่งดีมีตำแหน่งร้ายไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าถ้าอยากจะรู้ว่าทิศมหามงคลของเราอยู่ทิศใดให้ส่งพศเกิดเอาแค่พศคศนะคริสตศักราชหรือถ้าไม่ได้ก็เอาเป็นพศก็ได้แต่คศจะคำนวณง่าย นะ ส่งปีคศมาแล้วระบุว่าตัวเองเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายเพราะการคำนวณไม่เหมือนกัน จะแอดไลน์มาหาอาจารย์ก็ได้หรือว่าจะเข้าไปในคอมเมนต์ก็ได้แต่ ระบุด้วยว่าเพศหญิงหรือว่าเพศชายพร้อมปีคศเกิด อ่ะเท่านี้แล้วกันถามว่าอาจารย์เทพมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่าไม่มีอะไรที่แบ่งกันได้ปันกันได้ก็จัดกันไปอ่ะแล้วท่านใดอยากจะโฆษณาสินค้าแบบนี้ให้คนเห็นแบบนี้ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายตัดสินใจใหม่แล้วนะ แต่ถ้าท่านใดอยากอาจารย์เทพหนูอยากจะจัดน้ำจิ้มให้อาจารย์แล้วอาจารย์มีน้ำใจก็จัดมาอ่ะเอาแค่นี้ละกันเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมิถุนต้องบอกว่าในช่วงนี้ อาจจะมีการจากอาจจะมีการลาเกิดขึ้นโอ้อาจารย์เทพอาจารย์เทพอาจารย์เทพ นะเพราะอะไร เรื่องของสภาวะอารมณ์ช่วงแรกๆอยู่กันก็มีความสุขมีแต่ความ happy แต่พอผ่านไปในเรื่องของ character ส่วนตัวจริงๆมันจะค่อยๆออกมาจากคนที่เป็นคนใจดี ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เจ้าชู้ทุกอย่างแม่งมาพร้อมหมดเลยจะเทพมันเกิดอะไรขึ้นวะเราดูพลาดเพราะฉะนั้น character แต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วสันดานลึกๆมันจะไม่โผล่มาในตอนที่มันปรารถนา นะแต่ก็ต้องบอกต่อไปว่า ความเป็นของเขาเนื้อแท้ของเขา มันปิดบังได้ ไม่นานสุดท้ายความเป็นตัวตนก็จะโผล่ออกมาเพราะฉะนั้นในการที่เราเลือกคู่ดีหรือไม่ดี อาจจะต้องใช้เวลาอาจจะต้องใช้การลองใจถ้าวันนี้ทำให้เขาหึงเขาจะมีสภาวะเป็นแบบไหน เขาอารมณ์ร้อนหรือเปล่า ฮะ ถ้าวันนี้เรามีปัญหาปรึกษาได้หรือเปล่าอะไรพวกเนี้ย ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เพราะฉะนั้นการที่คนเราอยู่ด้วยกันมันไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากเอาเป็นว่าในเรื่องของการทำนายต้องบอกว่าชาวราศีชาวราศีมิถุนอาจจะต้องบอกว่ากำลังรอคอยคนรักกลับมา กำลังรอดูซิว่าจะปลดบล็อกเมื่อไหร่กำลังดูซิว่าจะโทรมาเมื่อไหร่ไลน์มาเมื่อไหร่ต้องว่าแบบนี้ไพ่พระฤาษีหมายความว่าในเรื่องของการรอคอยในสิ่งที่มันใหม่นะบางท่านอาจจะ ทำไปเพราะสภาวะอารมณ์นะบางท่านอาจจะต้องบอกตรงไปตรงมาว่าอาจจะเป็นคนที่สองคนที่สามคนที่สี่นี่ก็ได้ แล้วเวลาเวลาก็ไม่สามารถที่จะมีให้กันได้ก็รู้สึกว่าอยู่ไปก็ งานงานรู้สึกว่า ไม่ไม่ยุติธรรม ฮะอาจจะให้คนนี้มากกว่าคนนี้น้อยกว่าอาจารย์ต้องพูดเรื่องจริงนะอาจจะพูดอะไรที่มันค่อนข้างที่จะสุดโต่งกับศีลธรรมแต่ถ้าพูดกันถึงหลักความจริงก็ต้องบอกว่ามันเป็นแบบนี้ นะหลายๆท่านต้องบอกว่าในช่วงนี้แยกกันนอน แยกกันอยู่ไม่คุยกันไพ่พระฤาษีหมายความว่าเป็นอะไรที่ปลีกวิเวกมากๆนะแต่ถ้าใบนี้เข้ามาก็อาจจะหมายความว่าชาวราศีชาวราศีมิถุนกำลังใช้ทางพระเข้าช่วยใช้หลักธรรมเข้าช่วยในเรื่องของความรัก นะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ที่ละค่ะนะแล้วคนที่โสดอาจารย์เทพต้องบอกว่าเดี๋ยวเอาคนไม่โสดก่อนเอาให้จบคนไม่โสด บางครั้งบางคราวเราอาจจะเข้าใจผิดนะบางครั้งชาวราศีมิถุน เราอยู่ที่หนึ่งคนรักเราอาจจะอยู่อีกที่หนึ่งแล้วเกิดความหวาดระแวงเพราะอะไรก่อนหน้านี้ผัวเก่าอาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจแต่มาเจอคนใหม่ยังรู้สึกในแบบนั้นอยู่คิดว่าเขาจะนอกอกนอกใจหรือเปล่ามีความกังวลเป็นอย่างมากแต่ อาจารย์เทพต้องบอกว่าถ้าเราทำไม่ดีต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วถามว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มันดีหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่มีไพ่สนับสนุนอาจจะมาเจอใครคนหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะดี จำไว้ว่าการที่จะเลิกใครกับการจะเลิกกับอะไรวะ การที่เราจะเลิกกับใครสักคนหนึ่งไม่ใช่ใครอ่ะคนรักเก่ากันนะนะคนรักเก่ามันเกิดความเคยชินหลายๆท่านพอเลิกกันเสร็จแล้วอีกสัปดาห์หนึ่งมีผัวใหม่มีเมียใหม่จำไว้ว่าช่วงนั้นสภาวะจิตใจของเรายังไม่แข็งแรงเราอาจจะถูกหลอกก็ได้ อาจจะเหมือนเสี่ยชัดอยู่ๆกระโดดขึ้นรถแจ๊สไอ้เหี้ยนี่ฮะ หรือผู้หญิงอาจจะเคยชิน <coughs> คิดว่าเฮ้ยบริหารเสน่ห์แต่พอไปเจอไปเจอมาอ้าวไอ้เหี้ยเจอเหี้ยกว่าเดิมนี่ก็ได้เพราะฉะนั้นต้องรอให้แผลหายค่อนข้างสนิทแล้วค่อยซ่า นะช่วงที่อกหักใหม่ๆอกหักบาดๆเนี่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งคิดว่าตัวเองมีเสน่ห์ตอนนี้เขาเรียกว่าสภาวะหรือว่าโดนสะกดจิตง่ายจะพลาดง่ายแล้วแย่กว่าเดิม มีบางท่านโทรมาปรึกษาอาจารย์เทพโทรมาดูดวง เพิ่งเลิกกับผัวอาทิตย์นี้อาทิตย์ถัดไปได้ผัวใหม่ขายาชิบหายติดคุก มีเรื่องของคดีความเข้ามาเพราะฉะนั้นดูดีๆอย่าเอาแค่ความอยาก ความรักความชอบมันอาจจะพ่วงความที่ไม่ เอ่อไม่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิตนี้ก็ได้ขอให้ดูดีๆแล้วกันอ้าวส่วนคนที่โสดอยู่แล้วได้เฝ้าพิศเพ่งเลงแลตรงฝ้ากระแชงตะแคงคอยดูตามดูลำแพนต้องบอกว่า ชาวราศีมิถุน <coughs> ถ้าเจอคนก็หมายความว่าจะเจอคนที่เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะมีความเฉลียวฉลาด <coughs> เฉลียวฉลาดเป็นคนทำมาค้าขายเก่งแต่ต้องบอกว่าคนคนนี้มีจุดบอดในเรื่องของอะไร ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ นะเป็นคนไม่หือเป็นคนไม่อือก็แล้วแต่มึงอ่ะอ่า ค่อยๆนิ่งๆนะ เพราะฉะนั้นใครที่โสดอยู่ในช่วงนี้อาจจะเพิ่งเลิกกันมาหรือว่าโสดมานานในช่วงนี้เจอก็ขอให้ดูกันดีๆแล้วกันแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีอายุมากกว่าแต่ ในคำว่าอายุมากกว่าอย่าตัดสินว่าเฮ้ยคนอายุมากกว่าจะดีเสมอไปเฮียก็มีในคุกเพียบเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ติดคุกติดตารางเป็นคนไม่ดีเขาอาจจะพลาดก็ได้นะเพราะฉะนั้นดูคนให้เข้าไปถึง character หลายๆท่านตอนไม่มีคู่ชีวิตก็ดีแต่พอมีคู่ธุรกิจล่ม เพราะอะไรบางครั้งบางคราวเรื่องของความรักมันมาไฟมันมาตีกันกับเรื่องของผลประโยชน์มันก็ทำให้ไปกันต่อไม่ได้แล้วต้องบอกว่าความรักครั้งนี้ชาวราศีชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์การตัดสินใจ มีเกณฑ์การตัดสินใจค่อนข้างมากว่า คนไหนที่เหมาะสมกับเราที่สุดอาจารย์ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีอายุมีชายหนุ่มสามคนที่กำลังพิศเพ่งเล็งแลเราอยู่แล้วเราก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาคนใดนะเพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจไม่ได้ให้หาหมอดูแล้วชาวราศีมิถุนต้องบอกว่าพื้นที่ส่วนตัวหรือ personal space ค่อนข้างที่จะชัดเจน นะ ไม่อยู่ก็คิดถึงมาอยู่กับกูกูก็รำคาญ ไม่เข้าใจตัวเองเพราะตัวเองเป็นคนสองอารมณ์นะแล้วชาวราศีชาวราศีมิถุนต้องบอกว่า หลายหลายท่านทะเลาะกันตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้ก็ยังไม่มีอะไรดีหรือหลายๆท่านอาจจะกำลัง จัดแจงในเรื่องของทรัพย์สินมรดกหรือว่าสินสมรสกันอยู่ต้องว่าแบบนี้อ่ะส่วนคนที่รอความรักอยู่ ส่วนคนที่ลังรอความรักอยู่ก็เอาเป็นว่า อาจจะมีเกณฑ์กลับมาก็ได้แต่ ก็ไม่ได้มีอะไรการันตีว่าจะอยู่แล้วรอดหรือเปล่าเพราะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดก็คือสิบดาบไพ่ The Tower ขึ้นมาหรือว่าไพ่ตึกถล่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะรุนแรงเหลือเกินอาจารย์ต้องว่าแบบนี้ที่ราคาอ่ะ เอาเป็นว่าชาวราศีมิถุนเป็นคนที่เชื่อใจคนง่ายเป็นคนที่เขาเรียกว่าใครพูดอะไรก็มักจะ อ่อนคล้อยตามเข้าไปเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่สามารถที่จะไว้ใจคนรอบข้างได้เพราะถูกหักหลังบ่อย แม้กระทั่งญาติพี่น้องแม้กระทั่งเพื่อนสนิทก็ยังเคยถูกหักหลังมาแล้ว ทำดีไม่ค่อยได้ดีทำดีก็มักเสมอตัวนะเพราะฉะนั้นจงทำดีต่อไปแค่เราทำดีไม่ถูกที่เพราะฉะนั้นข้าวหอมมะลิควรจะอยู่ในแถบเอเชียไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยเวียดนามประเทศลาวเหมาะสมแต่มันไม่เหมาะสมในประเทศแคนาดาหรือว่ารัสเซีย นะเพราะฉะนั้นการทำความดีถ้าทำความดีถูกที่ถูกกาลเทศะทุกอย่างแม่ง perfect ขยาวขยาว ขยาวนะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมิถุน ทำอะไรก็แล้วแต่ตัวเองอาจจะเป็นคนที่มีน้ำใจซื่อตรงเป็นคนซื่อสัตย์จริงใจรักใครรักจริงแต่ความที่เราเป็นเราก็ไม่ได้หมายความว่า คนตรงข้ามจะคิดแบบเราเสมอไปนะว่ากันแบบนี้ส่วนในเรื่องของ อ่าท่านใดที่มีปัญหาอยู่อาจารย์ต้องบอกว่าการเลือกคู่ ค่อนข้างยากการมองคนค่อนข้างยาก บางคนอาจจะพูดดีทำให้เราตายใจแต่สุดท้ายก็กลับมาหักหลังเรา นะมีเยอะนะอย่ามองแค่เรื่องของ คำพูดถามว่าอาจารย์เทพเป็นหมอดูมึงเคยโดนหักหลังมาเด้ยเคยไม่เทวดา นะแต่เราก็ได้เรียนรู้ว่าคนลักษณะแบบนี้มันก็จะคล้ายๆกัน อ่ามาพูดดีอย่างโน้นอย่างนี้แต่ดูซิว่าอ๋อ มันมีเบื้องหลังอยู่นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเลือกคู่ควรจะดูที่ character ให้หลีกเลี่ยงคนที่ไม่มีความสุขคนที่ดราม่า แต่ถ้าศีลเราใกล้เคียงเขาเราก็จะดึงดูดกันไป อ้าวเนี่ยคุยแต่เรื่องการเมืองเลยว่าไอ้เหี้ยพรรคนี้เนี่ยวะเนี่ยมันก็จะอยู่กันอย่างนั้นนะ แต่อาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งการมองในมุมบวกดีที่สุดทำไมอาจารย์ถึงยังมีความรักในประเทศสยามเราทำไมอาจารย์ถึงยังขอบคุณบรรพบุรุษเราไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ใช้ดาบต่อสู้ปกปักรักษาบ้านเมืองนี้จำไว้เลยว่าไม่ใช่นักการเมือง นักการเมืองสิ่งที่เขาทำอยู่เขาทำธุรกิจเขาทำธุรกิจแล้วอาจารย์ก็ขอบคุณพระสยามเทวาธิราชพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะเพราะอะไรหนังสือทุกเล่มถูก ตี ตีพิมพ์มาแล้วก็สอนให้พวกเรามองแต่ในมุมที่ดีเพราะฉะนั้นความเชื่อเหล่านี้มันก็ยังฝังรากลึก กับอาจารย์อาจารย์ก็ยังมองเห็นสิ่งสวยงามใครจะทะเลาะกันก็เรื่องของมันไม่เกี่ยวกับเราฮะเราแค่เราสำเร็จเรามีความดีเราหาเงินได้เยอะเราสามารถที่จะแบ่งปันผู้คนได้เราสามารถที่จะแบ่งความรักช่วยเหลือใครก็ได้อาจารย์คิดแค่นี้นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นความรักมีความอ้าวไอ้เหี้ยเข้ามาเรื่องนี้ได้ไงวะเอาเป็นว่า การดูคนให้หลีกเลี่ยงคนที่ไม่มีความสุขอันดับแรกให้อยู่ใกล้ๆคนที่มีความสุขให้อยู่ใกล้ๆคนที่คุยแต่อะไรแล้วมันจะลงใจจะทำโปรเจกต์นี้ว่าเอ้ยเดี๋ยวกูไปเจอนี่นะเว้ยเดี๋ยวจะคุยเรื่องงานเอาแบบนี้คุยแล้วมีความสุข อ่ะแค่นี้ละกันหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงเรื่องของอของแจกหน่อยช่วงนี้แฮร์รี่แจกฟรี นะ พิมพ์เข้าไปที่แฮร์รี่สองห้าหนึ่งแปด แฮร์รี่สองห้าหนึ่งแปดพิมพ์ว่าแจกฟรีเดี๋ยวแอดมินจะจัดการให้เขียนชื่อเบอร์โทรที่อยู่เอาไว้ชัดเจนนะแต่ถ้าท่านใดอยากจะซื้อกินซื้อใช้ก็กล่องละสิบเม็ดบรรจุสิบเม็ดตอนนี้มีโปรโมชั่นสองแถมหนึ่งแต่ถ้าท่านใดอยากจะทำธุรกิจอาจารย์เทพตอนนี้โอ้โห อาจารย์เทพ อาจารย์เทพแม่งหำแม่งมาลุมหนูที่หมายตอนนี้แม่งหนูรู้สึกว่าหนูมีเสน่ห์มากเลยไม่รู้จะทำไงดี พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์เพียง สี่พัน กว่าบาทไม่ถึง ห้าพัน แล้วในช่วงนี้ห้าแถมห้าแค่เดือนมกราคมนี้เท่านั้นอ่ะเอาแค่นี้ละกันที่ราคากล่องละเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทจากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท เดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงเรื่องของกระเป๋าสตางค์สุพิชยาหน่อยความเชื่อที่ส่งผลให้ชีวิตหลายๆคนเปลี่ยนแปลงมานักต่อนนักแล้วอยู่ๆคนรักก็โอนตังมาให้ล้านหนึ่ง อยู่ๆธุรกิจที่เคยเงียบมันก็เฟื่องฟูอยู่ๆที่ทางที่เคยขายไม่ได้มันก็ขายได้มันเกิดปาฏิหาริย์อะไร หลายๆท่านมีปัญหาเรื่องการเงินการทองมีหนี้มีสิน มืดแปดด้านทำธุรกิจค้าขายก็ไม่ดีชีวิตติดขัดหมุนเงินไม่ทัน เอาเป็นว่าเริ่มจากการลองเปลี่ยนกระเป๋าเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาว สุพิชยา อ่ะเป็นไปไหมนะอ่ะแล้วกูจะสับไพ่ทำไมวะเนี่ย เอาเป็นว่า ก่อนหน้านี้ อาจารย์ต้องบอกว่าอาจารย์เอ่อ เป็นนักดนตรีที่ ไม่มีจะแดกที่ละขา นะ ด้วยความเชื่อหนังสือเล่มนี้อาจารย์ซื้อหนังสือเล่มนี้ที่ บี ทู เอส ชั้นใต้ดินของเซ็นทรัลพระรามเก้าการเดินทางมันทำให้อาจารย์ไปเจอหนังสือเล่มนี้ได้ยังไง การเดินทางของอาจารย์โดยปกติจะนั่งรถก่อนที่จะไปทำงานที่สีลมนั่งรถจากมินบุรีไปลงที่อนุสาวรีย์แต่ในช่วงนั้นมันมีการแข่งขันกีฬาสีระหว่างสีเหลืองกับสีแดงสองฝั่งสองพรรคเห็นไหม การเดินรถก็เลยเปลี่ยนต้องไปลงที่พระรามเก้าแต่บังเอิญตั้งแต่วันนั้นมาเกิดความ เขาเรียกว่าโชคดีในชีวิตที่เจอหนังสือเล่มนี้แต่ หนังสือเล่มนี้ค่อนข้างจะอิงไปทางวิทยาศาสตร์มีความเชื่ออยู่บ้างประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะคนเขียนหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าคุณคาเมดะจุนอิจิโร่เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีของนักธุรกิจทั้งประเทศญี่ปุ่นแล้วเขาเฝ้าสังเกตว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จมี character เหมือนกันใช้กระเป๋าสตางค์เหมือนกันนะ เขาบอกว่าถ้าวันนี้อยากเปลี่ยนฐานะทางการเงินวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วได้ผลให้เริ่มจากการลองเปลี่ยนกระเป๋าเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแต่ไม่จำเป็นที่ต้องเฮ้ยกระเป๋าอาจารย์เทพอย่างเดียวแล้วไม่จำเป็นแต่อาจารย์ต้องบอกว่ากระเป๋าอาจารย์เทพหนังนำเข้าอย่างดีจากอิตาลีแล้วนายช่างที่ตัดเย็บเป็นนายช่างชั้นสูงระดับประเทศ ราคาของอาจารย์เทพต้องบอกว่าหลักหมื่นไหนๆจะใช้ใช้ของดีไปเลยไหนๆจะกินกินของดีไปเลยจะซื้อรถซื้อรถดีๆแม่งมาเลยชีวิตนี้เกิดมาชาติหนึ่งใช้ของดีไปเลย อ่ะอ้าวย้อนกลับมาสมัยตอนที่เล่นดนตรี ความทะเยอทะยานที่อยากจะมีอยากจะมีกินอยากจะมีชีวิตที่มันสุขสบายมันเกิดจากการสะท้อนภาพ ขณะที่อาจารย์นั่งเล่นดนตรีอยู่กำลังนั่งหอนอยู่กีตาร์หนึ่งตัวนักร้องหญิงหนึ่งคนแล้วโหยหวนเพลงให้ผู้คนได้ได้รับฟังกันส่วนใหญ่ร้านที่อาจารย์เล่นชื่อร้านชื่อร้านรถเฮาส์บาร์บีคิว เจ้าของเป็นชาวอเมริกันแต่งตกแต่งแบบอเมริกาเลยไม่แบบแบบอเมริกันเลยนะคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวต่างชาติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าชาวต่างชาติคือฝรั่งกับญี่ปุ่นเพราะร้านที่ติดกันคือร้าน อ่าคือซอยธนิยะตรงนั้นเป็นเมืองหลวงของคนญี่ปุ่นถัดออกไปสี่ซอยก็เป็นพัดพงศ์นะคนเหล่านั้นก็จะมาจะไม่ว่าฝรั่งจะแบ่งเกรดกันชัดเจนเหมือนคนไทย จะแบ่งเกรดแบ่งอะไรกันชัดเจน สุขุมวิทสีลมก็จะเป็นนักธุรกิจอีกเกรดหนึ่งแต่ถ้าเป็นต่อเข้าทรงต่อเข้าสารก็จะเป็น ฝรั่งอีกแบบหนึ่งอีกเกรดหนึ่งไปเลยนะก็มานั่งกินอาจารย์เขาเฝ้าคิดว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงมีตั๋วเครื่องบินซื้อซื้อซื้อตั๋วเครื่องบินขับมาแล้วก็พาลูกพาหลานมากินอาหารดีๆได้วะเขาทำมาหากินแหละก็อยากจะร่ำอยากจะรวยเชื่อเหอะว่าทุกคนอยากร่ำอยากรวยแต่อาจารย์ต้องบอกว่าถ้ารวยแล้วมันเหนื่อยขนาดนี้กูแม่งก็เหนื่อยชิบหายเลย แต่ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้มีเหตุและผลแล้วมันทำให้อาจารย์รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันง่ายขนาดนั้นกูก็ซื้อว่ะกูก็ลองดูในเนื้อหาใจความเขาบอกว่ากระเป๋าสตางค์ทรงยาวเปรียบเสมือนโรงแรมระดับห้าดาว แล้วถ้าวันนี้ลูกค้าเขามาอยู่อาศัยและรู้สึกประทับใจเขาจะกลับมาอีก อะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากประหยัดให้ซื้อของแพงไปเลยใช้ของดีไปเลย นะแล้วกระเป๋าของอาจารย์เทพทุกใบผ่านพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลเรียบร้อย ตัวนี้ตัวพรีเมียม สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ส่วนตัวคลาสสิก หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ช่วงนี้มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็คือ ซื้อรุ่นพรีเมียมแถมฟรี รุ่นคลาสสิก หมดเขตสามสิบมกราคมนี้แต่ถ้ากระเป๋ามันหมดก็คือหมดเลยก็อาจจะไม่ถึงวันที่สามสิบเอาแบบนี้แล้วย้อนกลับไปขณะที่อาจารย์นั่งเล่นดนตรีอยู่ ก็ยังตอนนั้นยังยังเล่าถึงตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าขณะที่อาจารย์อ่านหนังสือเสร็จอาจารย์ตัดสินใจใช้เงินเดือนเกือบทั้งหมดนะเกือบทั้งหมดของเงินเดือนซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวด้วยความเชื่อว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีหลังจากซื้อมาแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยในชีวิต จนผ่านไปสิบเอ็ดเดือนอาจารย์สามารถหาเงินหลักแสนแรกได้ในชีวิตครั้งแรกเลยนะมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ขณะที่กำลังนั่งเล่นดนตรีอยู่ ก็เฝ้ามองผู้คนที่มานั่งดื่มนั่งทานกัน แล้วก็เฝ้าคิดว่าชีวิตกูเมื่อไหร่จะดีเพราะชีวิตเล่นดนตรีมาแม่งก็ประมาณเกือบสามสิบปี นะ ตัดสิน
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
ใจซื้อกระเป๋าเสร็จแล้ว ในใจก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งคือไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรถึงจะไม่มีอภินิหารเกิดขึ้นจะไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ก็รู้สึกว่าอย่างน้อยกูก็มีกระเป๋าที่มันใช้ได้จริงๆป่ะและมันก็เป็นกระเป๋าอย่างดี นะ และวิธีการใช้กระเป๋าอาจารย์น้องบอกว่า ก่อนที่ได้กระเป๋ามาใหม่ให้หาแบงค์ใหม่ๆกับหัวในหลวงลงแล้วก็ หัวประเทศไหนก็แล้วแต่ให้กลับ กลับหัวลงแค่นั้นเองใส่ให้เต็มแล้วก็การใช้คืออย่าเอาเศษเหรียญอย่าเอาอะไรไปใส่ให้มันตรงกระเป๋าอ้วนไม่ดีนะบัตรเครดิตใส่ได้บัตรประชาชนใส่ได้ส่วนเรื่องบิลเรื่องอะไรไม่ให้ใส่ อาจารย์เนี่ยได้กระเป๋ามาวันแรกทำไง ใส่ใส่แบงค์ใหม่เลยเบิกจากธนาคารอะไรใส่ให้เต็มเลยและอธิษฐาน ให้เห็นภาพเลยนะเห็นภาพตัวเองไม่กินไม่ใช้เห็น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  แต่งตัวยังไงหุ่นยังไงเออเห็นอยากได้รถที่อยากได้บ้านเบิ้ลเห็นชัดเจนหมดเลยว่าไอ้เหี้ยมันอาจจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรอธิษฐานเสร็จส่งขึ้นสู่จักรวาลหลังจากนั้นอาจารย์ก็เอาขึ้นหิ้งสามวันแล้วก็เอาเงินที่ใส่จนเต็มเนี่ยไปใส่ธนาคารเหมือนเดิม ตังต้องบอกว่ายืมเข้ามาด้วยใส่เนี่ย ยืมด้วยนะอ่ากดมาเลยแบงค์ใหม่ๆใส่เลยหลังจากนั้นอาจารย์ก็เฝ้าคิดว่า อ่าก็แค่ใช้มันใช้ไปเรื่อยๆ นะแต่ก็ทำมาหากินไปเรื่อยหลังจากนั้น มีวันหนึ่งสิ่งที่มันมาสนับสนุนความเชื่อของอาจารย์มันมีอยู่สามคน เดินมาจากหน้าประตูคนญี่ปุ่นเดินเข้ามาใช้บริการเดินเข้ามาเรียกบริกรเข้ามาสั่งสเต็กสามจานสเต็กเนื้อไม่ต้องกลัวจานละเกือบ สองพัน ไม่ธรรมดาสั่งเครื่องดื่มคนละขวดสองขวดหลังจากนั้นกินเสร็จสับนะชายคนนี้ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบถือรองถือกระเป๋าแบบนี้ ความเชื่อของอาจารย์ความเชื่อของคนไทยส่วนใหญ่คิดว่า กระเป๋าสตางค์ทรงยาวควรจะใช้สำหรับผู้หญิงแต่ไม่ใช่ คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ญี่ปุ่นเนี่ยตัวมูเลยญี่ปุ่นนี่สายมูคนจีนนี่สายมูเราเนี่ยยังถือว่าต้องลองนะถ้ามูเนี่ยคนเหล่านี้โคตรญี่ปุ่นเนี่ยโคตรมูเลยนะเดินมาโอ้โหแม่งมันสร้างความเชื่อจาก ห้าสิบ ห้าสิบ เป็น เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ที่เหลืออีก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์คือยังไม่เกิดผลลัพธ์ผลลัพธ์อาจารย์เกิดในเดือนที่สิบเอ็ดไม่ว่าจะเป็นการขายของเอาของไปขายจับนู่นแปะนี่ เอานักดนตรีไปเล่นที่นู่นนะแล้วก็อาจารย์เริ่มทำ YouTube เข้าเดือนที่สิบเอ็ดมีเงินก้อนแรกเข้ามาคืนหนึ่งแสนแรกแสนนิดๆด้วยซ้ำ นะ ย้อนตัดกลับมาตอนที่ไอ้สามหนุ่มนั่งกินเสร็จหลังจากเรียกบริกรมาเช็คบิลเขาก็หยิบแบงค์พันจากกระเป๋าส่งให้บริกรก่อนที่จะจากไปไอ้คนนี้จำได้เลยว่าสั่งอ่า request เพลง Take Me Home Country Road อ่าจำได้สนิทเลยหลังจากที่กินเสร็จกินสับหยิบแบงค์พันใหม่ๆอ่าหยิบแบงค์พันใหม่เอี่ยมเลย วางให้อาจารย์ด้วยความทนุถนอม หนึ่งพัน บาทโอ้โหเหี้ยส่วนใหญ่ที่ได้นะมาเต็มที่แม่งก็แบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยไอ้นี่แม่งมาแบงค์พันเลย มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเกิดความประทับใจแล้วเชื่อจากกระเป๋าที่ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างจนรู้สึกว่าเชื่อเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเป็นว่าถ้าวันนี้การที่เราเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาวมันทำให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะแล้วถ้าวันนี้อยากจะซื้อของขวัญให้ใครสักคนหนึ่งคนที่เรารักอยากให้เขาหาเงินเก่ง มีความเชื่อว่า เงินจะวิ่งเข้าหาเรา เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่เรารักที่สำคัญกระเป๋าสตางค์ทรงยาวถ้าเราซื้อให้กับลูกให้กับหลานให้กับคนที่รักให้กับเพื่อนสนิท ให้กับตัวเราเอง ให้กับคนที่มีบุญคุณกับเรา จะช่วยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นคุณงามความดีนะทำให้เรามีโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตทำให้เราหาเงินหาทองได้มากกว่าเดิมเป็นแบบนี้แล้วต้องใช้เมื่อไหร่จะได้ใช้เดี๋ยวนี้ใช้แล้วรวยอ่ะอาจารย์ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาชาวราศีมิถุน ขอให้ร่ำขอให้รวยมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ที่ราคา แฮร์รี่คืออะไรแฮร์รี่คืออาหารเสริมบำรุงร่างกายผู้ชายใช้เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะซึ่งช่วยให้ที่รักขาของคุณกลายเป็นสามีใหม่ได้ในทันทีหลังทาน